ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรา มีนัด ที่จะไปกินขนม จีนนะครับ ของชาวสวนลำไยนะฮะซึ่ง วันนี้เป็นวันแห่งความสุขนะฮะวันนี้เป็นวันเก็บเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเรา จะไป กันเลยนะครับผม
อาจารย์มาถึงเมื่อไหร่
ครับสวัสดีพี่เลี้ยง เพิ่งมาถึงเนี่ย วันนี้ผมจั่วหัวว่าจะมากินขนมจีนนะเนี่ย
อยู่ที่บ้าน
ครับผม
เตรียมไว้แล้ว อีต้นนั้นที่เราว่าลูกไม่ขึ้นว่ะ
ขึ้นใช่ไหม
ที่เรามาหักออกตอนที่มันเล็กๆที่เราหัก
ได้เราหักออกไปมั่งแล้ว
เออ
จงไว้น้อยอ่ะขึ้นเบอร์อยู่
เออเออ
ข้างบน
แต่ตรงมันตรงแต่มันก็แตกก็เยอะนะ
มันแตก
มันเริ่มแตก
ขนาดกินขนมจีนมาโลแล้วยัง
มันเก็บงอมด้วยพี่เลี้ยง
ลำไยได้อีก
ปีนี้แรงงานเก็บเกี่ยวมีปัญหา
ดีมาก
ฮะ
แต่หลังๆนี่แย่
ครับนี่นะฮะบรรยากาศการ เก็บลำไยนะครับ การลงตะกร้านะฮะนี่ฮะ ช่วยพ่อแม่เหรอ
<laughs>
เก่งจังเลยพูดไทยได้ไหม
เก่งนะเว้ยตัวเล็กเนี่ย
พูดไทยได้ไหม หนีเลยเขินครับ
ยังพูดไม่เป็น
ยังพูดไทยไม่ได้ นี่นะฮะ โน่นนะกำลังปีนนะครับผม นี่นะต้นนี้ต้นใหญ่ผลผลิตน่าจะดีมากเลยนะฮะ
ลูกโตดิ
ตรงเนี้ย ยัดกระดูกนะอาจารย์
โอ้โหแน่นเอียดเลยฮะ
นั่นนะดูมันยัดกันอยู่ข้างในนั่น
นี่นะฮะ นี่นะครับด้วยความดกลูกก็ใหญ่นะฮะใหญ่
ใหญ่อยู่
พี่พงษ์มีไอ้นี่หรือเปล่าเหรียญ10หรือ
ไม่มีมาเลย
ฝากระทิงแต่ใหญ่ฮะใหญ่มากเลยครับ นี่นะฮะ ใหญ่มากเลยครับ ครับนี่นะฮะ
เรามาหักออก
อ๋อ
มาหักออก
ออกมันก็ขึ้นเห็นไหม
ตอนเล็กๆมันดกเกินหรือเปล่าฮะ
ใช่โดเกินแล้วก็มาหักนี่ไงหักออกจุ่มไว้ให้ใช่
อ๋อหักออกบ้าง หักตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วพี่
ตอน ไหนคะ
ตอนหักออกอะฮะ
โอ้ย
5 เดือนกว่า
6 เดือน
6 เดือนเนาะ
โหยังขึ้นได้เนาะ
ขึ้นได้ขึ้นได้นี่หักตอน6
อ
เดือนืที่เก็บอยู่ฝั่งนู้นไงที่เราเข้ามา
ม ครับ
ผมน้อยๆ
ฮะ
6 เดือนละดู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 ทุกคน
โอ้โห
เฮ้ยไอตัวเล็กมันขึ้นจริงเลย
เดี๋ยวนะฮะซูมหน่อยนะครับผม
โน่นโน่น ดูมันปีนไป
อ้าวตัวเล็กจะปีนขึ้นไปเก็บเหรอ
รอบ
ฮะ
พ่อมันอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
อ๋อพ่อมันอยู่ข้างบน จะตามพ่อไปโอ้โห ต้นนี้ดูสิครับท่านผู้ชม ทั้งดกทั้งใหญ่ลูกเสมอกันมากเลยฮะ นี่นะฮะ ไปแล้วตัวเล็กขึ้นไป <laughs> กลัวแล้ว นี่นะครับบรรยากาศนะฮะ ก็เป็นแรงงานจากเพื่อนบ้านนะครับถ้าเราไม่มีแรงงานเพื่อนบ้านนี่ลำบากนะฮะ แต่ก็จะมีลูกเล็กเด็กแดงมาด้วยนะครับมาให้กำลังใจพ่อแม่หรือเปล่าครับผม มากี่โมงเนี่ยฮะ
ประมาณ 7 โมงจ้ะ
อ๋อแต่เพิ่งมาดิ
จ้ะเพิ่งมาถึง
อืมครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม ดูฮะ
ดูผิวดูผิวไฮเลทของ ป้านี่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 
ไฟเบสไฟเบสเปลี่ยนชื่อแล้วครับ
ขอโทษค่ะคนแก่จำได้แค่นั้น
<laughs> ชื่อไฮเดตก็ได้
ไฟเบสมันก็คือไฮเลทของป้านั่นแหละ
ครับผม ครับนี่นะฮะสวยงามมากครับ
นี่ฉีดผ่านไป10 วันแล้วนะเนี่ย
อ๋อ10 วันแล้วนะครับผิว
แต่ว่าฝนไม่ตกอะยังสวยอยู่เลย
ยังสวยอยู่นะครับ
คนเก็บบอกว่าป้าเบอร์ทองเลยของป้า
อืม
เขาชมให้ป้าดีใจว่าไหม
อ๋อ <laughs> จริงๆเขาอาจจะแกล้งชมแต่เราดูจากการที่ลงเก็บ
ใช่ใช่
ถ้าของไม่ดีเขาจะไม่ลงนะฮะ
แต่มันเสมอนะสุชาติถามว่าเบอร์ใหญ่มากไหมไม่มากแต่เสมอว่ามันลูกเยอะไงก็ดูกิ่งไงนะกิ่งเล็กนิดเดียวเนี่ย
อืม ครับ ครับ ฮะครับผม
ต้องขอบคุณป้าเลียงนะ
ขอบคุณพี่เลี้ยงฮะครับ
ป้าเลียงมาเอาอันไหนที่มันเยอะจัดเอาออก
คือพี่เลี้ยงเขาอ่านเกมออก
แต่โดนดุทั้งวัน
ครับ ฮะ
บอกไปค้ำกิ่งนี่แล้วไปค้ำกิ่งนู่น
<laughs> พี่เลี้ยงเขาเรียกไอ้
จัด
คุยกับไอ้ใบรู้เรื่อง <laughs>
ใช่ใช่คุยกันว่ารู้เรื่อง
คุยกับต้นไม้รู้เรื่อง
แล้วมาทันนะถามมาพักตอนไหนไม่รู้เรากินข้าวแล้วก็ถาม
<laughs> เออเออ โอ้แต่สวยเสมอมากเลยฮะ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
ทำจนป้าเสียนิสัยเนี่ยไม่อยากได้คนอื่นมาทำ
โอ้โหสวยมากเลยครับผม
ป้าไม่ต้องอยู่ก็ได้ไงต้องไม่ต้อง
ครับสวยมากเลยฮะ ดูครับผม
เนี่ยออสบอกว่า
อะ นี่นะครับบรรยากาศการเก็บ <laughs> ลูกเหรอครับ
ลูกค่ะ
อ๋อลูกนะครับผม ดู ผ่านมาเวลาเท่ากันนะฮะ ก็ได้7ตะกร้าใกล้เคียงกันนะครับผม อันนี้ฝ่ายผู้ชายเป็นคนเก็บนะฮะผู้หญิงเป็นคนลงตะกร้านะครับผม แล้วก็จะมีลูกมาให้กำลังใจนะฮะ นี่ อันนี้แฟนเขาหรือลูกเขาฮะ นี่ครับไวมากเลยครับ นี่คนเดียวเลยนะฮะ สงสัยไม่มีใครเอานะฮะ แต่ก็เก่งนะครับได้4ตะกร้า เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาทำอะไรบ้างฮะ เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้เลย เลือดเต็มเลยนะครับผม ไม่ใช่เลือดคนนะฮะเลือดไก่มีตีนไก่ด้วยนะครับ
นี่คั่วกลิ้งส่งตรงมาจากใต้
นี่คั่วกลิ้งจากใต้เลยนะฮะ
ป้าเล็กส่งมา
เราจะใส่คั่วกลิ้งด้วยเดี๋ยวจะกินข้าว
พี่แม็กจะเอามาให้ทางวันนั้นเลยบอกว่าพี่แม็กค่าน้ำมัน500แกง
วันนี้กินได้เยอะแน่เลย
เขาบอกไม่ได้เดี๋ยวแม่ก็ว่า
นี่นะฮะ วันนี้เป้าหมายคือมากินขนมจีน
โอ้วันนั้นมันลืมมันอยู่บ้านนู้นไง
พี่เลี้ยงไม่กินเหรอ
กินก่อนหนูมาหนูกินกระจ้องกระเจ้งขนมยกแยะ ฉันยังบอกโอ้ตะพงนึกแต่ตะพงก็ทำให้ไม่มีกะทินิดเดียวไง ทำแล้วก็ตักแยกไว้ก่อนแล้วถึงเอากะทิลง
อ๋อเขาจะกินปลา